หาซื้อเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่ Easy Games Mall ลิงก์ด้านล่างครับผม โย่สวัสดีครับ ตอนนี้กับPaladins นะฮะ ขึ้นอย่างนี้ใครมันจะไปอ่านได้วะ เล็กไป อย่าขึ้นอีกนิดนึง โอเค แหลม วันนี้จะมา ไม่ได้มาเล่น ตัวอะไรให้ดูนะ จะมาเปิดกล่อง นะฮะ พอดีมี10กล่อง มันจะมาเปิด13กล่องด้วยกันนะ คือธรรมดา10แล้วก็กล่องทองอีก3นะฮะ คือมันมีโปรโมชั่นลดราคานะครับ และ10กล่องถามว่าได้มายังไง คือมันมี ตอนนั้นมันมีอีเวนต์นะฮะ เล่นชนะ1แมตช์ได้1กล่องนะฮะ แล้วตอนแรกได้9แล้วเมื่อกี้ level up ไงนะ เลยได้มาเพิ่มเป็น10นะฮะ วันนี้จะมา เปิดกล่องให้ดูนะฮะ จะ Paladins จะเปิดกล่อง Paladins จะ Paladins หรือ Pala เจ๊งวะเนี่ย โอเค บอกก่อนเลย ของที่จะได้ในกล่องนะฮะ ก็จะมีพวกนี้เลยนะฮะ หัว skin ตัว แล้วก็อาวุธนะ emotion เสียง แล้วก็ MVP Post นะฮะ นี่ประมาณนี้ ตอนเล่นจบแล้วมันจะมี Top Play นะครับ ก็จะได้ของพวกนี้นะฮะ แล้วก็นอกจากพวกนี้ก็จะมี การ์ดนะครับ ที่จะได้การ์ดของเพนการ์ดจัด loadout ของแชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็ ตั้งนะครับ โอเค เฮ้ย จะได้ของดีๆบ้างไหมเนี่ย มากล่องแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดปึ๊กได้ เฮ้ยได้การ์ดของเฟอร์นันโด โคตรกาก โอเค กล่องที่2นะครับ ไปเลยเฮ้ย ได้ โอ้ ได้แต่การ์ดนะฮะ คือบอกก่อน ได้ emotion อะไรพวกนี้ยากมาก แต่ผมเคยเปิดได้ emotion ของหญิงไปแล้วนะครับ โอเคมา เรามาลองใช้เทคนิคดูนะครับ ลาก ลาก ต้องลาก จังหวะนี้ต้องลาก ลาก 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 แล้วก็เปิด ได้ เอือก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ได้นี่มาวะครับ อยู่ไหน อาวุธของหญิงนะครับ นี่ ได้ไหม เอาไม่ได้ เอา what the แล้วเมื่อกี้มันหมายความว่าอะไรวะ บั๊กเหรอหรืออะไร งง เมื่อกี้มัน ช่างมันแล้วกัน มา กล่องที่เท่าไหร่วะ ลืมช่างมัน โอ้ย อันนี้กล่องที่5ไหมเออ น่าจะใช่นะ เปิดไป เอ้ย ได้
Wow!
emotion ครับ emotion ของแบริกนะฮะ โอเค มาเราลาก ลาก ลากเลยเส้นสายยัน ไปเอา ไม่ ไป อึก ปึก เอ้ย ได้อยู่นะ เออ skin ของAndroxus นะฮะ โอเค เมื่อกี้ได้แล้วต้อง อีกสักเม็ด ปึ๊ก แหมไม่ได้เลยนะ นี่มันเสียงเมาดัมบ้ามันเฮ้ย ได้ MVP Post ของเมาดัมบ้ามาว่ะ เฮ้ย ลองไปดูซิ แต่เมาดัมบ้านี่ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ นี่ไง แต่มันยังบั๊กเป็นอันนี้อยู่นะ ไหนแล้วก็แบลิกใช่ไหมแบลิก emotion นี่ อันนี้ เออ เท่เท่เท่ดีเท่ดี โอเค มา เหลือ3กล่องนะ ไป จึ๊บ อ้า โอ้ย มา ผมว่านะ เราต้องเขาเรียกว่า เล่นของ ปึ๊ก ได้ไหม ได้ของกากว่ะ กล่องสุดท้าย ของ กล่องธรรมดานะครับ มา วนวนวนให้หมด วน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  วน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  ได้ไหม อึด อุ้ย ได้อะไร โอ้โห จบเลย ได้เป็นทางด้านของอาวุธ อันนี้มานะฮะ Grock ไม่ได้เล่นแล้วตัวนี้เล่นยากมาก นี่ เฮ้ย อันนี้ถือว่าได้ยากนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ มา หมดไปแล้วกล่องธรรมดา ต่อไปเรามากล่องนี้กันดีกว่า Colossal Pack นะฮะ กล่องละ50 ตอนแรกมันกล่องละ75นะฮะ แต่ว่ามันลดราคานะฮะ ซื้อเลย อันนี้ซื้อแล้วคือเปิดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะ Paladins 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 unlock unlock ปึ๊ก ได้ไหม เอื้อช โอ้โห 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 โอ้เพิ่งซื้อมาสดๆเลยบั๊กเนี่ย ในที่สุดครับ <laughs> นี่ skin ใหม่นะฮะ ซึ่ง skin นี้มาช่วงฮาโลวีน โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้า ได้ไงวะเนี่ย โอเค มา ต้องได้แล้วเนี่ย อยากได้ skin มาโคอามากโคตรน่ารัก เฮ้ย ได้อยู่นะ เคนซ่าเล่นเป็นอยู่ มา กล่องสุดท้ายครับ เนี่ยอยากได้ skin มาคัวมันน่ารักมากเลยนะเมื่อกี้เราได้นี้มานะ มาคราวนี้จะ ปิดตา นะ จะไม่มอง โอเค3 2 1ได้ยังวะ ได้ละมั้ง โอ้โห ได้ปืนเฟอร์นันโดนะฮะ ดับแร แม่ นี่ปืนนี้นะครับ ก็ ใช้ได้ใช้ได้ก็ ดีก็ดี ก็ดีนะครับ โอเคเรามาสรุปของที่เราได้กันดีกว่านะครับใน การเปิดกล่องครั้งนี้นะครับ ที่เราได้คือนี่นะครับคือ emotion ของ Barrick นะครับเป็น ท่าเต้นนะ เดี๋ยว นี่ นะฮะ ก็มีโอกาสได้เล่นอยู่นะ Barrick เนี่ย แล้วก็สิ่งต่อมาที่เราได้นะคือMVP Post ของมาดัมบ้าเนี่ยนะมาดัมบ้า <laughs> มาดัมบ้านะครับเท่อยู่แต่ไม่ค่อยได้เล่นละ แต่ว่าที่มันโผล่มาเมื่อกี้คือ ไออาวุธของหญิงอะกระจกของหญิงอะอันเนี้ย ที่มันไม่ได้เพราะว่ามันผมว่ามันต้องมี boost เว้ย แล้วก็ที่ต้องมี boost ที่เราได้นะคือกระจกอันนี้แล้วก็เสียง พูดของเมาดัมบ้านะครับนี่เสียงอันนี้ แต่เราไม่มี boost นะฮะ มา ต่อไปที่เราได้คือ ที่ได้เมื่อกี้นะครับ นี่เลยอาวุธของเฟอร์นันโดนะฮะระดับ rare แล้วก็ได้อะไรอีกนะ ลืม <laughs> อ๋อแล้วก็นี่ skin เอนด็อกซัสนะครับ ระดับ uncommon นะฮะ สวยอยู่สวยอยู่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะ มีอะไรตกหล่นไหมแล้วก็ใช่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 
Vanessa.
skin เคนาซ่านะครับ นี่ โคตรสวย เท่จริงๆนะฮะ แล้วก็ที่ peak สุดๆ peak แบบ peak โคตรๆคือนี่ skin ฮาโลวีนของบัคนะครับ ระดับ epic เลย มันจะมี2ชุดคือสีขาวกับสีดำ นะฮะแต่ผมได้สีขาวมานะฮะแต่ที่อยากได้จริงๆเลยเนี่ยนะ ไม่รู้มันมีในกล่องหรือเปล่าอันนี้ก็ลืมคือ รัคคัสนะฮะเนี่ยเป็นSlayer Star Slayer นะครับ เป็นเพิ่งอัปเดตมาใหม่ อยากได้ แต่แค่ได้เนี่ย skin bug เนี่ย พอใจละ จบตรงนี้เลยคือสบายเลย epic นะฮะ ถ้าเป็นไปได้อยากได้นี่มากเลยอะ เนี่ย skin มาขวา มันน่ารักมากเลยนะ โคตรน่ารักเลยนะ skin เนี่ย <laughs> ดูดิ ถ้าได้นี่โคตร peak เลยอะ แม่ แต่ก็ดีแล้วนะได้ skin bug มา โอเคสำหรับ การทำคลิปเปิดกล่อง 13 กล่องในครั้งนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย โอเค มีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ ถือว่าไม่เจ๊งนะ ถือว่าได้อยู่ นะฮะ นอกนั้นก็เป็นตังกับการ์ดหมดเลย นะฮะ โอเค คลิปนี้เจอกัน ใหม่ part หน้าแล้วกัน คลิปนี้ไปละนะฮะ บาย